ที่วัดพระธรรมกายดีซี สหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับ ภายในงานคณะสงฆ์และผู้มีบุญได้พร้อมใจกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ เพื่อระลึกนึกถึงบุญกุศล ก่อนที่จะได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล 5นะครับ และร่วมกันปฏิบัติธรรม โดยทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อเป็นการชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยประธานกล่าวคำอัญเชิญเทวดา คือกัลยาณมิตรไมเคิล กัลยาณมิตรชมพูนิก เบนเนต จากนั้นนะครับท่านประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน คือผู้แทนกลุ่มอาสาสมัคร VMDC ประธานกล่าวคำถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ได้แก่กัลยาณมิตรสุริสา และกัลยาณมิตรพัฒนพงษ์พุ่มทิม ประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย ได้แก่กัลยาณมิตรรวินชินวงศ์ และกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์ ประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรมนะครับ ได้แก่กัลยาณมิตรสว่างจิต กัลยาณมิตรเอ็ดเวิร์ด แม็กไวท์ ประธานถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค ได้แก่กัลยาณมิตรปุกกี้ กัลยาณมิตรเอ็ดเวิร์ด สโตนแฮมครับ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานคือกัลยาณมิตรฉัตรบดินทร์โพสี และกัลยาณมิตรพรทิพย์ชันไทยครับ ในโอกาสนี้พระมหาสงวนสุริยวังโสท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสมโภชนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ก่อนที่ทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ในการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ แล้วก็เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศด้วยครับ